ทริปนี้เราใช้บริการของ Viarail ข้อมูลอยู่ในคอมเมนต์ ไปดูกันเลย โอ้เขาเข้าแถวเช็คอินกันแล้ว ได้ความมาว่าคนที่เข้าแถวกันนั่นน่ะ คือเหล่า Privilege Class ที่รอเข้าไปนั่งใน Lounge กัน ส่วนเราชั้นต่ำสุดของ Economy ไปนั่งรอโน่น เวลา boarding จะก่อนเวลารถไฟออกหนึ่งชั่วโมง แต่มาดามก็กลัวจะตกรถไฟอีกก็เลยมาตั้งแต่ยังไม่บ่ายโมง นั่งรอไปป้า เริ่มเข้าแถวเช็คอินกันละ ครั้งนี้ไม่พลาดละค่ะ ขึ้นรถไฟเรียบร้อย ส่วนที่นั่งก็หานั่งกันตามอัธยาศัย คลาสนี้ไม่สามารถจองที่นั่งได้จ้า การเดินทางคนเดียวก็จะมีลุ้นตลอดทาง ครั้งนี้ก็ลุ้นว่าจะได้นั่งกับใคร รถไฟออกจากแวนคูเวอร์ประมาณบ่ายสาม สถานีปลายทางคือโทรอนโต จะผ่านจุดสวยๆอย่างเช่นเฮลส์เกต ตามตารางจะถึงแคมลูปส์ประมาณเที่ยงคืน มุ่งหน้าขึ้นเหนือไต่ Rocky Mountains ไปเรื่อยๆ พอเห็น Mountains Robson ก็เตรียมตัวปรับนาฬิกาให้เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง เรากำลังจะข้าม time zone เข้าอัลเบอร์ตา แล้วลงรถไฟกันที่ Jasper National Park จากนั้นก็นั่งรถบัสต่อเพื่อกลับเข้าคาลการี ถึงคาลการีประมาณสามทุ่มของอีกวันหนึ่ง ฮัลโหล
ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วเนาะของทริปนี้ นี่กำลังนั่งรถไฟจาก Vancouver ไปที่ Jasper แล้วก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงเนาะ ออกจากที่ Vancouver เนี่ยประมาณบ่ายสาม ไปถึงที่ Jasper เนี่ย อ่า ตอน สิบเอ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ อืม ชีวิตมาดามเป็นชีวิตที่ slow life ที่แท้ทรู ดูกันเอาเองว่ามันจะสวยมันจะ slow life ขนาดไหน ปะ นั่งรถไฟดูวิวกัน
แม่น้ำเฟรเซอร์นี่จะอยู่กับเราจนข้ามอัลเบอร์ตา ธรรมชาติข้างทางก็เปลี่ยนไป จากเมืองสู่เขา เข้าถ้ำ เข้าป่า ผ่านทางคดเคี้ยวไปเรื่อยๆ
ตอนนี้นั่งอยู่ที่สกายโดมเนาะ เป็นตู้ที่สำหรับเอาไว้ชมวิว เป็น Upper Deck สูงขึ้นมาหน่อยนึงเห็นวิวท้องฟ้าด้วย ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วแหละ แต่ก็ยังสว่างอยู่เลย รถไฟรุ่นนี้เนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสอง เนาะ แล้วก็ได้ทำ เรโนเวทมาประมาณตอนปีช่วงปี เก้าสิบ ก็จะดูขลังๆนิดๆ แล้วก็ คลาสสิกหน่อยๆ ส่วนเรื่องพวกไซส์ของที่นั่ง ไม่ต้องห่วงเลย มันคือไซส์ฝรั่ง กะเหรี่ยงอย่างมาดาม สบายมาก กว้างขวางโอ่อ่า ไปดูวิวกันดีกว่า
นี่เลยหนึ่งในไฮไลท์ของทริปนี้ Hell's Gate สะพานข้ามแม่น้ำเฟรเซอร์ที่นิยมมา rafting กัน ถ้ามาทริปแบบนี้แนะนำให้เอาหนังสือมาด้วย รถไฟไม่มี Wi-Fi ให้กับ Economy Class อย่างเรา ห้าทุ่มกว่าแล้ว กลับไปที่นั่งดีกว่า
เช้าแล้ว ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะ แต่ว่าไปไหนยังไม่ไกลเลย เมื่อเช้ามืดไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของรถมา เขาบอกบอกว่ารถไฟดีเลย์ไปสามชั่วโมง มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่าจะไปถึงที่ Jasper เนี่ยตอนประมาณบ่ายโมงตรง แต่ก็ไม่รู้นะ ไม่ได้สัญญานะ ว่ามันจะเช้ากว่านั้นหรือเปล่า มีลุ้นอีกแล้ว ต้องต่อรถบัสเข้าคาลการีตอนบ่ายโมงสี่สิบห้าจ้า เดี๋ยวลองมาลุ้นกันว่า จะตกรถหรือว่าจะได้กลับคาลการีคืนนี้ <laughs> สุดอะ ทริปเนี้ยสุดจริงๆ อ่ะ ตามกันมาเด้อ
English Muffin กับกาแฟร้อนกินคู่กับวิวแบบนี้ ทำให้มัฟฟินที่แข็งปาหัวแตก อร่อยขึ้นมาเลย นี่ดิฉันเข้าตู้เสื้อผ้าข้ามมาในโลกของนาเนียหรือเปล่า วิวภูเขาเหมือนภาพในเทพนิยายเลย น้ำตกพีระมิด สวยจนเพื่อนร่วมทางพลาดหกล้มหัวทิ่มหัวตำกันเลย เรากำลังไต่จุดที่สูงที่สุดเพื่อข้าม time zone ไปอัลเบอร์ตา พอเห็น Mountain Robson ที่มียอดเขาสูงที่สุดใน Canadian Rockies ก็เตรียมตั้งนาฬิกาให้เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงได้เลย และนี่คือความสุขของการเดินทางคนเดียว เข้าเทียบสถานีรถไฟจัสเปอร์แล้ว เวลาบ่ายโมงเป๊ะ โล่งอกเลย สถานีรถไฟจัสเปอร์ในเวลาบ่ายโมง กับอากาศที่ยังต้องใส่แจ็คเก็ต มันขลังดี เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในยุคคาวบอย ดูความประตูซะก่อน
I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here searching.
มีเวลาเหลืออีก ยี่สิบ นาที ขอซื้อโปสการ์ดสักใบน่า
When times are getting crazy and everything seems hazy, is there some place for safe I could go? Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away, you're never too far to run. Run away, run away,
เอานี่แล้วกัน
run away, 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 run away. It gets so loud that I can barely hear. But your words speak much louder than all my fears. Sometimes I just wanna disappear, running until I can feel you near.
ในที่สุดก็ทันรถบัสกลับเข้าคาลการี
The uh, mountains around here are a little bit different than what you'd see in Jas or in Jasper, in uh, Banff. Uh, they uh, they they uh, better show the the effects of the glaciers. There's a lot of U-shaped valleys that are a result of the glaciers uh, smashing and grinding their way uh, when they're uh, first being built, and then uh, when they retreat, they leave a nice smooth U-shaped valley uh, compared to the mountains in, uh, in near Banff.
ทริปนี้กำลังจะจบลงแล้ว แต่ภาพจำต่างๆยังคงอยู่กันไปอีกนาน ปลอ ภาพที่เห็นกันน่ะ มีความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาดู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือกันด้วยตาตัวเองกันนะ แล้วพบกันใหม่ เงียบอยู่ ไร